ครับขอเชิญคุณ พีระเดช ศิริวันสาณฑ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพพีระเดช ศิริวันสาณฑ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์พรรคภูมิใจไทย วันนี้มีเรื่องมาหารือท่านประธานครับก่อนอื่นต้องตั้งคำถามไปยังรัฐบาล ผ่านท่านประธานนะครับ คำถามแรกคือท่านรู้ไหมครับว่าอาชีพหลักของพี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่เนี่ยคือเกษตรกร และท่านรู้ไหมครับว่าวันนี้ราคาพืชผลการเกษตรเนี่ยมันตกต่ำอย่างแสนสาหัส และที่ท่านบอกว่ามีกินมีใช้เนี่ย จะมีกินมีใช้กี่โมงครับ วันก่อนครับวันที่สิบแปดสิงหามีชาวไร่ข้าวโพดรวมตัวกันมาหาผมประมาณห้าร้อยคนที่อำเภอตากฟ้า วันนี้ครับเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดเนี่ยราคาที่รับซื้อขายกันเนี่ยอยู่สี่บาทกว่า ซึ่งตก เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม บาทต่อถัง ซึ่งปีนี้ราคาตกกว่าปีที่แล้วเข้าไปอีกนะครับปีที่แล้วว่าแย่แล้วปีนี้แย่กว่าเดิมอีก ซึ่งเกษตรกรเนี่ยจะอยู่ได้ในราคาที่เจ็ดบาทต่อกิโลจริงๆแล้วมีมติของนบขพเมื่อวันที่สิบมิถุนากำหนดให้เจ็ดบาทห้าตังค์แต่ในความเป็นจริงคือทำไม่ได้ใช้ไม่ได้ แล้วท่านรู้ไหมครับว่าปุ๋ยวันนี้จาก หนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ายาจากสามร้อยห้าสิบขึ้นเป็นสามร้อยแปดสิบยังมีค่าเช่ามีค่าโดรนมีค่าเมล็ดพันธุ์จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยเมล็ดพันธุ์ดีๆบางทีขึ้นไปถึงสองร้อยต่อกิโล ต้องฉีดยา สามถึงสี่ ครั้งไม่พอแล้วครับเดี๋ยวนี้กลายเป็น ห้าถึงหก ครั้งเพราะฉะนั้นเกษตรกรขาดทุนแน่ๆ สองพัน บาท และที่สำคัญคือสำนักงานเกษตรเนี่ยครับขึ้นทะเบียนเกษตรกรเกษตรกรก็แจ้งว่าสามารถทำผลผลิตได้ไร่ละ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่แต่ปรากฏว่าเวลาคณะกรรมการเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ย นำค่าเฉลี่ยไปคิดเนี่ยท่านคิดประมาณเจ็ดร้อยกิโลต่อไร่สุดท้ายก็สรุปว่าท่านผลิตเราผลิตในประเทศได้ห้าล้านตันต้องนำเข้าอีก สามสี่ ล้านตันซึ่งไม่ตรงความเป็นจริงครับ ปัญหาคือวันนี้พ่อค้าคนกลางก็มีปัญหาครับไม่กล้าซื้อ ไม่มีที่เก็บไม่มีเงินจะซื้อเพราะ ผมจะสรุปปัญหาฟังอย่างนี้นะครับว่าโรงงานอาหารสัตว์รายใหญ่เนี่ยวันนี้กลายเป็นผู้กำหนดว่าเขาจะนำเข้าเท่าไหร่ แล้วก็กลายเป็นผู้กำหนดว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเป็นคนกำหนดราคาในขณะที่รัฐบาลทำอะไรไม่ได้เลย ผมอยากให้ท่านรีบแก้ปัญหานะครับเพราะอีกใน สี่ห้า วันนี้มันจะต้องเก็บเกี่ยวพี่น้องเกษตรกรคงอยู่เฉยไม่ได้ และที่สำคัญคือพี่น้องเกษตรกรฝากมาบอกว่าเขาไม่ได้อยากได้เงินหมื่นหรอกครับวันนี้ถ้าท่านอยากให้เศรษฐกิจดีแก้ปัญหาราคาพืชผลการเกษตรครับ ไอ้ที่ท่านบอกจะให้เขามีกินมีใช้เนี่ยวันนี้มันมีหนี้มีสินครับถ้าไม่มีปัญญาแก้ขอความกรุณาลาออกเถอะครับให้คนอื่นที่เขามี มีความสามารถมาทำขอบพระคุณมากครับ